สวัสดีครับเพื่อนๆครับเช้านี้ก็ มานะครับ ต้มผักกินก่อนครับสิได้หาผักหาหญ้านะครับกินยามเช้ายามแซว มีผักขมแล้วครับนี่มาต้มนะพี่น้องเก็บผักขมได้ นะกับบ้านเฮานะเป็นผักนะ กินได้ครับไอ้น้ำพริกครับนะฮะ เก็บแล้วก็มาล้างครับ นะฮะเก็บแล้วก็มาล้าง ล้างไว้แช่ตู้เย็นไว้นะครับ เอาลงก่อนครับน้ำเดือดแล้วครับพี่น้องนะน้ำเดือดแล้ว นะฮะน้ำก็เดือดแล้ว เดี๋ยวลงก่อนแป๊บนึง ครับ ปิดฝาไว้จักหน่อยก่อนครับปิดฝาไว้จักหน่อยนะฮะ ปิดฝาไว้ สักครู่นึงให้เขาสุกครับ พอเขาได้ที่แล้วนะคันเฮาขึ้นเฮาก็เอาไปนอกน้ำนะครับให้เขามีความกรอบนะฮะ นะรอไว้สักครู่ครับ ก็ นี่แหละครับเดี๋ยวสักหน่อยผมจะไปตลาดไปซื้อพริก พริกแดงจินดามาตำกินเป็นพริกสดนะฮะอาจจะเอาปลาทู ไปเฮ็ดน้ำพริกแล้วกินกับน้ำพริกนะกินกับน้ำพริกกับผักที่ต้ม ผักโขมบ้านเฮานี่แหละครับนะ ปลูกไว้ มันก็บ่ได้ปลูกหรอกครับมันเกิดเองนะธรรมชาติของเขาเกิดรอบบ้านเฮานี่แหละ นะ เป็นผักชนิดหนึ่งนะที่กินแล้วมีมี ความอร่อยอยู่ในตัวครับนะฮะผักโขมบ้านเฮาครับ บ้านเฮาคันปลูกผักไว้หลายๆอย่างน่ะมันก็มีอยู่มีกินครับ ก็เป็นราคาตะไคร้ขิง อ่าใบผักอีตูใบผักสะระแหน่นะครับ ใบยะนางอิหยังพวกนี้มาเฮ็ดอาหารพื้นบ้านเฮาได้กิน นะคันเฮามีความขยันนะฮะ อดทนหมั่นเพียรนะ บ่อึดบ่อยากนะครับบ้านเฮาครับ การอยู่การกินเฮาปลูกของบ้านๆเฮานั่นแหละครับประหยัดรายจ่ายครับบ่ต้องไปหาซื้อ อย่างเฮาก็ซื้อแต่เฉพาะที่เป็นพวก พวกเนื้อนะพวกปลาทูพวก ที่เป็นเนื้อสัตว์นะ นะฮะแล้วที่เป็นพวกผักที่เฮาบ่มีครับ เอา สิได้หรอว่านี่นะเดี๋ยวเบิ่งก่อน โอเคได้แล้วครับ ต้มจักหน่อยหนึ่งครับ เรียบร้อยนั่ง เรียบร้อยครับเดี๋ยวตักก่อน เรียบร้อยแล้วต้มได้แล้วครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับเพื่อนๆครับขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณครับสวัสดีครับ